แม่แจนจะแกะของขวัญนะครับ
แกะของขวัญแล้ว
ตัดต้องตัดเชือกมันออก นั่นแหละ เชือกมันเหนียวไม่ใช่เชือกมันเหนียวหรือคัตเตอร์คม แต่เชือกมันเหนียว
คัตเตอร์แบบ คัตเตอร์พันปี กรรไกรนั้นง่ายกว่าไหมไม่มี
อ่าอ่าเอากรรไกรก็ได้เดี๋ยวไปหากรรไกรก่อนแป๊บนึง อ้าว โอเคอ่ะตัดเลย
ป้า
เอาเล
ครับ
ย
จ้า เอ้
อ่า
ป้าตัวเปา
โอเคสองอันนี้
ป้าดูหนู
อ่าครับ
แกะได้แล้ว
อ่าไปติดรถจักรยานเอาของเปาไว้ อ้าว โอเคโอ้โหของขวัญแม่แจนครับของขวัญแม่แจนเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ โอ้โห มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน อ้าวของขวัญครับของขวัญครับ
ป้าแกะแล้ว
โอ้โห
ให้แกะของฉันนะ
เอา เอาครับเอาครับโอ้โหเปิดแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ย
เป็นไงครับเป็นไงครับทำความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ
หมอนลมเนี่ยโอ้ได้หมอนนะเฮ้ย
หมอน
ขอดูหน่อยป้า
อ่าโอ้ได้เรือเปาก็ได้เรือด้วย อ้าวนั่นไงเรือของเปา
ทำไงอ่ะ
อ่าดึง
อ๋อยกอันนี้
ดึงไม้ก่อนเอาไม้ออกก่อนป่ะ เอาไม้ออกก่อน เอาระวังระวังเสี้ยนมันตำไม่เอานะ
ต้องเก็บ
อ่า ตรงนี้ด้วย
เอาโอ
ระวังเสี้ยนตำ โอเค อ่าแล้วนี้ก็ดึงอันนี้ได้เลย อ่ะ โอ้ ใหญ่มาหือมาครับ อ้าวอ้าว โอ้โหอังเปาก็ช่วยด้วยครับ ของขวัญวันเกิดแม่แจนจะเป็นอะไรครับ โอ้โห
ถูกใจแม่บ้าน
เออ
ดูใจนะ
เออ
เบาๆหรอก
เดี๋ยวมันทับเท้า ต่อไปจะได้ไม่ต้องอย่ามาใช้ให้นวดอีกนะมีเครื่องนวดแล้วเนี่ย อ่า
แล้วยังไงต่อ
แล้วเสียบปลั๊กป่ะ ได้ต้องยังไงต่อ
ป้า จะโดนม้าเหรอ
ทำยังไงต้องเสียบ
เบาๆลูกต้องเอาอันนี้ออกปะ
เออเอานี้ออกก่อน
มันวางไม่ได้
ป้าอันนี้ครูตัดตรงม้าเหรอ
อ่า
ป้าทำไม
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขยับไปหน่อยไหม
เฮ้ยมีฟังเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่เอาขยับไปหน่อยอุ๊บ อันนั้นเป็นอะไร เป็นสายปลั๊กไฟป่ะ
เอออันนั้นแล้วก็มีกล่อง
อ๋อนี่ไงเป็นปลั๊กไฟต้องแกะปลั๊กไฟก่อน อ้าว นี่ต้อง แกะปลั๊กไฟออกก่อนนะ อ่า อ่ะแม่จะแกะ เดี๋ยวลองเทสดูก่อนว่าเครื่องใช้ได้ป่ะถ้าใช้ได้ก็เคลื่อนย้าย
ผู้ร้ายหัวนอนนอน
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เฮ้ยเปาเดี๋ยวเสี้ยนมันจะตามเมา
เล่นไม่ได้ลูกไม้เล่นไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
เราไปเล่นตรงนู้นนะที่แม่ทำไว้ให้
ไม่เอานะครับเดี๋ยวเสี้ยนมันจะตามมือเอา
เดี๋ยวเอากล่องมาทำเป็นบ้านให้เรา
อ่า
นะคะ
โอเค
คะ ว่าขนหนูความเร็ว
ไม่เห็นมีล้อเลย ไหน
เอาเข้าไป แต่ทำบ้าน กินกันทำบ้าน
ที่จริงเขาต้องมีล้อให้เราด้วยเนี่ยล้อมันหายไปไหนวะ
นี่ค่ะ
ไหน
แป๊บนึงนะเปามันช่วยแกะมันกระจายไปเลย ไม่ไม่ใช่ ไม่ลอง
เลย
แค่นี้เอง
อ้าวแล้วล้อมันไปไหน
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวหาล้อก่อนนะครับ โอ้โหได้แล้วนะครับ ของขวัญแม่แจนเครื่องนวดนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบีบอ่ะ
ละใช้ไม่ดีเหรอ
ดี ดีแต่แขนยังไม่ได้เข้าเลยมันบีบแล้ว
อ๋อต้องศึกษามันหน่อยครับอ่า ต่อไปจะได้ไม่บ่นเมื่อยนะครับ
โอ้ย
อ้าวนี่นะครับได้แล้วเครื่องนวดของแม่แจน อ่าของขวัญวันเกิดแต่ว่าเขาส่งมาล้อไม่มีหาทั่วแล้วไม่เจอล้อเลยล้อหายไปไหนเนี่ย เออ เดี๋ยวต้องติดต่อสอบถามเขาอ่าล้อเป็นไงเป็นไงครับแม่แจน
สบาย
สบาย
สบายค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคเลยอ่ะโอเค มารีวิวเครื่องนวดครับแน่ นะครับ
ทำหมูแมว
ทำหุ่นยนต์เหรอยังไงอ่ะ ทำหุ่นยนต์ยังไงเอ้าหุ่นยนต์แตกแล้วอ่ะ เอ้าหุ่นยนต์แตกแล้วทำยังไง
แต่แต่นี้
นะจะทำยังไงปอจะทำยังไง เราจะใส่จะใส่เอาขาใส่ในนี้ แล้วก็เดิน โอ้ใช่เหรอ มันจะได้เหรอครับ
ค่ะ
เอ๊ะมันจะได้เหรอครับปังเปา มันใช่เหรอมันจะหัวคว่ำก่อนนั้นนะ
ไม่หัวกันไม่ได้
อ้าวไหนอ่ะ อ้าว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 ดูครับ ดูปังเปาครับ อ้าวเดี๋ยวก็เหยียบถุงอันนี้แตก อ้าวอ้าวอ้าว ดูครับเดี๋ยวจะคว่ำแน่นอนครับ <laughs> แตกออกอีกแล้ว
เก่งไหม
อ้าวสงสัยจะไม่ได้มั้ง เออ เออ อ่าเขาจะไปเอาอะไรครับเขาจะไปเอาสกอตเทปครับ
พูด
เขาจะไปเอาสกอตเทปอ๋อ
อันนี้
ดูเขาทำครับดูเขาทำ อ่าโปเป็นไงบ้าง อ่ะงงอะงงกับพี่เปาเนาะ เซ็งเลยพี่เปาทำอะไรเนี่ย อ่า โอ้ตอนนี้อย่างเปาเป็นหุ่นยนต์แล้วครับเอ้าหุ่นยนต์ขาแตกแล้ว อ้าว หุ่นยนต์ขาแตกแล้วโอ้โหยิงได้โอ้ตีนยิงได้ด้วย หุ่นยนต์ตอนนี้ขาแตกไปแล้วครับ โอ้ต้องไปหามาติดใหม่อีกแล้วมั้ง ฮะ
ไป
เออต้องไปหามาติดใหม่แล้วหุ่นยนต์หุ่นยนต์พังซะแล้ว อ่า ติดได้เปล่า ติดได้หรือเปล่า โอ้โหติดได้ครับ ติดได้ไหมโอ้ไม่ได้หลุดอีกแล้ว โอ้หุ่นยนต์ขาเสียไปแล้วครับขาเสียไปหนึ่งข้างครับหุ่นยนต์ โอ้
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม